สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ วันนี้มาพบกับฟ้าอีกแล้วมาทำคลิปความรักล้วนๆให้กับชาวราศีกุมนะคะ ราศีกุมดูได้ทั้งแบบไทยทั้งแบบตะวันตกเลยนะคะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นราศีตะวันตกไทยอะไรฟ้าจะบอกไว้ใต้คลิปนี้นะคะนะ เอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะคะ ถ้าคุณไม่มั่นใจเออคุณก็ไปดูทั้งทั้งแบบไทยทั้งแบบตะวันตกเลยนะคะนะ เพื่อความชัวร์แล้วมาเปรียบเทียบว่าอันไหนน่าจะเป็นเรามากกว่านะคะ ฟ้าได้เปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วทั้งฝั่งคุณฝั่งเขา energy สลับกันได้นะคะนะ แล้วก็อนาคตความรักนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีกุมคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขึ้นใบแรกของคุณ The Chariot นะคะ คุณพยายามที่จะเข้มแข็งมากๆเลยนะ ในช่วงนี้นะคะ คุณผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันในชีวิต อืม หรือไม่คุณก็รอใครสักคนหนึ่งแบบ อดทนเข้มแข็งอยู่ตรงนี้มากๆนะคะ ผ่านชีวิตมาเยอะ อืม มันทำให้คุณต้องเข้มแข็งขึ้นแต่ข้างในของคุณก็หวั่นไหวเหลือเกินนะคะ คุณรออย่างมีความหวังเลยนะคะ รอใครสักคนเดินทางมาหาคุณอย่างมีความหวังเลยนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ ต่างชาติทหาร ตำรวจ วิศวกร หรือเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับต่างชาติหรืออะไรก็ได้นะคะนะ คุณรออย่างมีความหวังเลย แม้ว่าจะมีคนไม่เห็นด้วยกับการรอของคุณก็ตามนะ อาจจะมีคนที่เข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณ อาจจะบอกว่า เออ มัน มันจะดีหรอ จะรอไปทำไม หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ดูมันช้าจังเลยในการที่จะมาของเขาเนี่ยนะคะ หกดาบเนี่ย <laughs> มันพายเรืออยู่ทุกคนเห็นเนาะ การกลับมาของเขาเนี่ยมันช้า มันดีเลย์ มันเลื่อนออกไปนะคะ มีการเลื่อนออกไป มีการดีเลย์ มันช้านะคะ เออ ซึ่งแบบ แต่คุณก็รออย่างมีความหวังเลย ถึงแม้ว่าอาจจะมีคนที่แบบว่า เอ้ย มันจะดีหรอ ไปรอทำไม ไปเริ่มต้นใหม่ไหม อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็มีแบบคนเข้ามาวุ่นวายมา มาไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีคำพูดจากคนมากมายรอบข้างที่อาจจะไม่เห็นด้วย หรือไม่ตัวคุณก็นั่นแหละ ตัวคุณเองนั่นแหละที่ตีกันในหัวของคุณเองที่แบบไม่เห็นด้วยกับตัวเองในบางครั้งที่แบบว่าควรรอดีไหม เราควรจะรอเขาดีไหมนะคะ ทำไมมันช้าเหลือเกิน มันดีเลย์ มันเลื่อนออกไปบ้าง มันอะไรบ้างนะคะ ด้วยสถานการณ์โลก สถานการณ์โควิด หรืออะไรไม่รู้นะ เพราะว่าคุณอาจจะคบกับคนไกลนะคะ สามไม้เท้าแล้วก็ The Chariot ขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลคุณออกไปนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามคุณจะอดทนรอเขาอยู่ตรงนี้นะคะ อดทนรอเขาอยู่ตรงนี้ด้วยความหวังจริงๆ คุณ มีความหวังแม้ว่ามันจะมีปัญหาในระหว่างที่รอก็ตามนะคะ มีปัญหาในระหว่างที่รอหรือไม่พวกคุณก็อาจจะทะเลาะกันด้วยซ้ำในระหว่างที่มันห่างไกลกันระหว่างที่เราทั้งคู่ห่างกันเนี่ย นะคะ อาจจะมีปัญหาด้วยซ้ำที่เข้ามา แต่คุณก็พยายามที่ ผ่านมา ผ่านมาได้เยอะเหมือนกันนะคะ พยายามที่จะอดทนและผ่านมันไปให้ได้นะคะ อืม ในใจของคุณคิดว่าอะไรคะ ในใจของคุณนั้นคุณรู้สึกว่า คุณโอเค คุณมีความสุขดี คุณรอแบบ ไม่ได้รอแบบทุกข์จมลงไปหรือเศร้าโศกเสียใจอะไรเลยนะคะ คุณแบบว่าโอเค คุณก็ เห็นคุณค่าในตัวเอง โฟกัสที่ตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเองนะคะ เออ นั่นแหละ ไม่ได้ฉันจะต้องดูแลตัวเองให้ดี ฉันจะต้องแบบ ดูสวยตลอด ฉันจะต้อง ไม่ทำให้ตัวเองแบบ ทุกข์ใจเศร้าใจลงไปนะคะ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าสถานการณ์มันจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตามนะคะ มันจะเลื่อนออกไป มันจะดีเลย์ มันจะช้ายังไงก็ตาม ฉันจะต้องมีความสุขนะคะ คุณพยายามที่จะคิดดีคิดบวกอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะนะ แล้วคุณก็พยายามที่จะ ไม่สนใจ สิ่งแวดล้อม ไม่สนใจผู้คนรอบข้างนะคะ พยายามที่จะยึดตัวเองเป็นหลักนะคะ มั่นคงในความรู้สึกของตัวเอง ยึดตัวเองเป็นหลัก ค่อนข้างที่จะ มีอีโก้นะคะ เออ คิดว่าฉัน มั่นใจตัวเองอะ คุณค่อนข้างที่จะมั่นใจตัวเองนะคะ คุณก็เป็นคนที่โอเค หล่อสวยมีเสน่ห์ นะคะ คุณมีคนเข้าหาคุณเยอะด้วยซ้ำ คุณต่อให้เขาไม่มาหรือการรอคอยนี้มันเฟลหรืออะไรก็ตาม คุณแบบ คุณ <chuckles> คุณก็โอเคอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ คุณมีตัวเลือกมีทางเลือกสำหรับคุณอยู่เสมออยู่แล้ว แต่ว่า คุณแค่ไม่สนใจแค่นั้นเองนะคะ คุณยังแบบมั่นคงในตัวเขานะคะ คุณก็จะทำอะไรของคุณไปนะ หาอะไรทำที่มันแบบ ฆ่าเวลาของคุณไปนะคะ หรืออะไรที่มันไม่ดีมี สิ่งที่ต้องปรับปรุงตัว คุณก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนั่นแหละค่ะนะ ด้วยความที่แบบ Hierophant ขึ้นมาเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะคิดดีมากๆเลยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเอาหลักธรรมธรรมะอะไรมาแบบยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ไม่ทำตัวเองให้มันดาวน์ลงไปหรือ ทำ คือไม่ทำตัวเองให้ว่างอ่ะ เออ นะคะ พยายามหาอะไร คุณพยายามที่จะหาอะไรทำในระหว่างที่รอ พยายามที่จะ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองแบบรู้สึกดี ทำให้ตัวเองมีความสุข ทำให้จิตใจของคุณมันมีความสุข มันรื่นรม มันแบบว่า บวก คือแบบ <exhales> เนี่ย ดูดิ Hierophant นักบวช แล้วก็ เก้าเหรียญน่ะ คนที่เติมเต็มตัวเองได้อะนะคะ นั่นแหละ อืม คือแบบ ทำทุกอย่างที่มันทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ฟูในหัวใจจิตมีความสุข ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ก็ดีมากๆเลยนะคะนะ คนราศีกุมของเรานะคะ แล้วนะคะฝั่งคู่ของคุณเป็นอย่างไรคะ หนึ่งถ้วยขึ้นมาในฝั่งของเขาในตัวตนของเขา ความรักที่มีให้กับคุณนั้นมันยังมั่นคงนะคะ ยังมั่นคงและเฝ้ารอ ยังยึดมั่นแค่คุณ ยังมั่นคงนะคะ เป็นคนที่มั่นคงมีรักแท้จริงให้กับคุณ สิ่งที่เขายื่นมอบให้กับคุณนั้น เป็นรักแท้ เป็นรักที่มั่นคงค่ะ นะคะ ยึดมั่นแค่คุณ คุณเป็นคนที่มีค่า มีคุณค่าในจิตใจของเขานะคะ เออ เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย เขาจะพยายามทุกอย่างเลยนะ อืม เขาจะพยายามทุกอย่างเลย ฟ้าว่าบางทีอ่ะ ถ้าไม่มีการบล็อกกันนะ ก็อาจจะ ไม่มีหรอก เนาะ ในฝั่งของคุณ คุณก็รอเขาอะ คุณคงไม่ไปบล็อกเขาใช่ไหม <laughs> นะคะ มันก็คือการที่เขาจะต่อสู้ทุกอย่างเพื่อคุณค่ะ The Moon ขึ้นมาเนี่ย เขาเครียดนะคะ เขาเป็นกังวลเหมือนกันนะ ระยะทางเนี่ยเป็นอุปสรรคสำหรับเขาเหมือนกันนะคะ สำหรับคุณทั้งคู่เหมือนกัน หรือไม่ในตอนเนี้ย ถ้ามันอยู่ใกล้กัน ไม่ใช่ระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เป็นการที่แบบว่ามันยังมาเจอกันไม่ได้ ยังมาหากันไม่ได้ นั่นแหละค่ะนะ มันมีสถานการณ์วุ่นวายนะคะ สถานการณ์ภายนอกที่มันวุ่นวายที่ยังมาหาไม่ได้ มาเจอกันไม่ได้ในตอนนี้นั่นแหละ เออ ก็คืออยากมาเจอ อยากมาหามากๆเลยนะคะนะ คิดถึงมากๆ เฝ้าคิดถึงคุณ อยากเจอคุณ อยากเห็นหน้าคุณมากๆเลยนะคะ รักคุณมากๆ รักคุณแบบล้นเอ่อ <laughs> นะคะ เขาจะพยายามทุกอย่างละค่ะ ทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะคะนะ คือพยายามในที่นี้ถ้าเขาทำอะไรไม่ได้ก็คือพยายามที่จะอดทนอยู่ตรงนั้นละค่ะนะ ก็คือสู้กับตัวเองก็ได้นะคะ สู้กับความที่มันคิดถึงคุณมากๆ สู้กับคนรอบข้างด้วย คือสู้กับทุกอย่าง สถานการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเขานะคะนะ นั่นแหละ The Moon ขึ้นมาเขามีความเครียดวิตกกังวลกับคุณเหมือนกันนะคะนะ มีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของคุณอยู่เสมอ คิดถึงมากๆนะคะ อยากเจอหน้ามากๆเลย อืม ในใจของเขาได้อะไร ในใจของเขานั้น เขาค่อนข้างที่จะกลัวค่ะ กลัวว่า ความรักครั้งนี้มันจะหลุดมือเข้าไป หลุดลอยไป เคว้งไป นะคะ เออ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เปราะบางมากๆ สถานการณ์มันทำให้ ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเปราะบาง มัน มันเหมือนจะ ไปได้แลไม่ได้แล มันรู้สึกว่า อืม มันมีสถานการณ์บางอย่างที่มัน มันรู้สึกไม่มั่นใจนั่นแหละค่ะนะ เออ เขากลัวค่ะ กลัวที่ว่า ทุกอย่างมันจะหลุดมือไป เขาจะรับมือไม่ไหว เขาจะประคับประคองไม่ไหว เขาจะ รั้งคุณได้ไม่ไหว กลัวมากๆเลย แต่เขาก็พยายามที่จะคิดบวกมากๆเลยนะ พยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองเหมือนคุณเลยนะคะ คุณก็เก้าเหรียญ เขาก็เก้าถ้วย คือ พยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง แต่คุณค่อนข้างที่จะคิดบวกเนาะ ค่อนข้างที่จะเอาหลักธรรม เอาแบบว่าทำใจตัวเองให้มันฟู ทำใจตัวเองให้มันมีความสุข แต่ตัวเขาค่อนข้างที่จะทุกข์นะคะ The Moon เก้าไม้เท้าขึ้นมาค่อนข้างที่จะทุกข์ แล้วก็หวาดระแวง เนาะ หวาดระแวง กลัวนะคะ กลัวที่จะเสียคุณไปมากๆ เขาพยายามที่จะ อ่า คิดบวกนะ พยายามที่จะ ทำตัวเองให้มีความสุข อยู่ตรงนี้ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองตรงนี้ให้มันมีความสุขที่สุดนะคะ เออ รออย่างมีความสุข รออยู่ตรงนี้อย่างมีความสุข คือพยายามที่จะทำตัวเองให้มีความสุขแหละนะคะ แล้วหกไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำทุกอย่างเนี่ย มันจะต้องได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะ สิ่งที่เขาทุ่มเทลงไป นั้นมันจะได้รับผลตอบแทนที่ดี เขาจะต้องผ่านทุกอย่างไปให้ได้อย่างชัยชนะ ต้องทำทุกอย่างให้ได้ ต้องประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้ให้ได้ อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็คือไม่ยอมแพ้นั่นแหละนะ คือไม่ยอมแพ้หรอก มันจะต้อง ผ่านไปให้ได้นะคะ มันจะต้องผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปให้ได้ ไม่ว่าอุปสรรคข้างหน้าที่มันขวางกั้นระยะทางหรือว่าอะไรก็ตาม แม้ว่าเขาจะกลัวไม่มั่นใจเลยก็ตาม แต่เขาก็อยากที่จะ ในบางครั้งก็กลัว ในบางครั้งก็พยายามที่จะคิดบวกไง วันไหนที่คิดบวกได้ก็แบบ อืม มันต้องผ่านไปได้สิ มันต้อง มันต้องแบบโอเคสิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ เขาก็พยายามที่จะคิดดีนะคะ อืม อาจจะเป็นเพราะว่าพวกคุณอาจจะมีปัญหา ในระหว่างที่รอเนี่ย บางทีมันมีทะเลาะกันด้วยแหละเนาะ มันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะ หวาดกลัวนะคะ กลัวที่จะสูญเสียคุณไปจริงๆ อืม นะคะ แล้วก็อนาคตความรักเป็นอย่างไรเหรอคะ ราชาถือไม้เท้าขึ้นมานะ ถ้าหากเขานิ่งหรือเขา ยังไม่ take action อะไรเขาจะ take action นะคะ เขาจะบอกคุณ เขาจะพูด อาจจะเป็นการสื่อสารกันก่อนก็ได้ ฟ้าว่าอาจจะเป็นคำพูดมาก่อนก็ได้ นะคะ เป็นคำพูดมาก่อน เป็นการสื่อสาร เป็นการบอกคุณก่อนก็ได้ว่าเขาอะจริงจังกับคุณนะ คุณคือ The Empress ของเขานะ คุณคือคนที่เขาอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย อยากให้เป็นพ่อเป็นแม่ของลูก เป็นคนที่สำคัญที่สุดในใจของเขา เป็นคนที่มีอิทธิพลที่สุดในจิตใจของเขานั่นแหละนะ อืม จะเป็นการส่งข้อความมานะคะ เป็นการพูดผ่านโทรศัพท์ เป็นการแบบ เป็นการพูดมากกว่านะคะ เออ นะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะประคับประคองคุณต่อไป เนี่ย ตัวเขาก็มา คือไม่ว่ายังไงเขาจะไม่ปล่อยคุณนะคะ เด็กถือเหรียญไม่ว่ามันจะยากสำหรับเขาก็ตามในการที่จะประคับประคอง เหรียญเนี่ย เขาก็จะทำมันต่อ เขาจะไม่ปล่อยคุณค่ะนะ ในบางครั้งมีทะเลาะกันบ้าง มีไม่เข้าใจกันบ้าง หรือคนรอบข้างไม่เห็นด้วยยังไงก็ตามนะคะ เขาก็ยืนยันนะคะ หนึ่งถ้วยออกมาเป็นใบที่สอง ว่าจะรักคุณนะคะ จะรักคุณต่อไป จะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย และจะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะนะคะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย เมื่อทุกอย่างถูกจัดการ เมื่อสิ่งรอบข้างถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว หรือว่าเขามีเรื่องที่เขาต้องจัดการ ต้องต่อสู้ดิ้นรน หรือต้องอะไรของเขาอยู่ในตอนเนี้ย นะคะ ขอเวลาจัดการนิดนึง แล้วเขาจะมาหาคุณอย่างแน่นอน The Fool The World ค่ะ นะคะ เป็นการเดินทางมาหานะ มาอาจจะมาแบบเซอร์ไพรส์ มาแบบ คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ มาแบบว่า เออ แล้ว The World ปิดท้ายด้วยสามถ้วยอย่างนี้นะคะ มันเป็นการจบแบบ Happy Ending นะ คู่ของคุณนะ ฟ้าว่ามันเป็นการได้กลับมาเจอกัน กลับมา หากัน มาพบกันเนี่ย แล้วมัน Happy Ending มีความสุขนะคะ เป็นการจบแบบ อ่า ความรักของคุณก็จบแบบ Happy Ending โอเค ประมาณนั้นนะคะ โอ้ ไม่ใช่ <laughs> ราศีกุมเราไปต่อค่ะ คือเขารักคุณอย่างมากมายเลยนะคะ คุณคือดวงใจของเขา เขาจะต้อง พูดอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นการที่จะ ดึงคุณไว้ ประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ เขาไม่ยอมปล่อยไปอย่างแน่นอนนะคะนะ ไม่ว่าจะยังไงนะคะ มันจะต้องประคับประคองไปอย่างนี้จนกว่าเขาจะได้มาเจอคุณ แล้วจนกว่ามันทุกอย่างมันจะจบแบบสมบูรณ์ Happy Ending นะคะ ได้แต่งงาน อืม จบด้วยการแต่งงานอย่างแน่นอนนะคะ นะคะ The World สามถ้วย นะคะ คุณคือคนที่เขาอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยค่ะ The Empress นะคะ คนที่เขาจะทำทุกอย่างเลย คนคนนี้นะ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องงานด้วยนะคะ ฟ้าว่านะ แต่เขาจะประสบความสำเร็จนะคะ หกไม้เท้าขึ้นมาแล้วเนี่ย วันที่เขาประสบความสำเร็จนั้นนะคะ เขาจะต้องขอคุณแต่งงานอย่างแน่นอนเลยนะคะนะ The Empress The World สามถ้วยนะคะ อืม โอเคค่ะ Love Endurance นะคะ Love don't not give up Lose faith นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องยอมแพ้ อย่ายอมแพ้นะคะ เขารักคุณอย่างมากมายเหลือเกินนะคะ รักคุณแบบจะปกป้องดูแลคุณ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์คลื่นลมแรงพายุกระหน่ำแค่ไหนนะคะ คุณเห็นไหม เขาพยายามที่จะปกป้องคุณให้ไปถึงฝั่งฝันนะคะ คนคนนี้รักคุณแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ รักตลอดไปนะคะ อืม รักไม่มีที่สิ้นสุด Act as if your partner is here เขาจะอยู่เคียงข้างคุณอย่างนี้ตลอดไปค่ะ นะคะ จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป อืม จะอยากพาคุณไปทุกที่ที่คุณอยากไป ไปไหนก็ได้ขอให้มีคุณ คือเขาอะค่อนข้างที่จะแบบอยากอยู่ใกล้คุณมากๆเลยนะ อยากดูแลคุณ อยากอยู่ใกล้คุณ อย่างไรก็ตามนะคะ จะอยู่ ไม่ว่าจะไปที่ไหน เขาก็อยากมีคุณไปทุกๆที่ที่เขาไปนั่นแหละค่ะ อืม อันนี้คือความรู้สึกนะ แต่บางทีมันก็ไปไม่ได้ใช่ไหม <laughs> นะคะ เออ Free yourself ปลดปล่อยตัวเองนะคะ บางทีคุณอาจจะพยายามที่จะปกป้องตัวเองนะ พยายามที่จะสร้างกรอบสร้างกำแพงเพื่อที่จะปกป้องความรู้สึกตัวเองไม่แสดงออกให้มันเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าคุณกลัว คุณกลัวที่เขาจะทำให้คุณเสียใจ กลัวว่าการรอคอยนี้มันจะไม่เป็นดั่งหวัง แต่คุณก็รออย่างมีความหวังนั่นแหละ แต่คุณก็กลัวนะคะ กลัวว่ามันจะได้เจอกันจริงไหม สถานการณ์เนี่ยมันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่จะได้เจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาจะพยายามทุกอย่างนะ ไม่ว่าถ้ายังไม่ได้เจอกันในตอนนี้ก็ตาม เขาจะพูดกับคุณจะเหมือนทำทุกอย่างเพื่อประคองคุณไว้อะนะ เขาไม่ปล่อยคุณอย่างแน่นอนนะคะ Heart to Heart Conversation การสื่อสารกันได้ด้วยหัวใจ รับรู้กันได้ด้วยหัวใจ รับรู้ความรู้สึกของอีกฝ่าย หากคุณเศร้าทุกข์ลงไป เขาก็อาจจะเศร้าลงไป หากคุณสร้างกำแพงไม่มั่นใจในตัวเขา ตัวเขาก็อาจจะแบบเศร้าได้นะคะนะ จงเป็นเหมือนเป็นพลังให้กับเขาอะค่ะ เป็นความรัก เป็นพลังให้กันและกันนะคะนะ เพื่อที่จะให้มันผ่านทุกอย่างไปได้นะ ตอนนี้ฟ้าว่ามันไม่ใช่แค่คู่ของราศีกุมหรอกค่ะนะคะ มันเป็นทุกคู่เลยนะคะ ด้วยสถานการณ์โลก สถานการณ์โควิด สถานการณ์อะไรก็ตามนะคะ ทุกคู่ต้องฝึกจิตกันทุกคนเลยนะคะ ทุกคนต้องมีความอดทน และมีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ นี่เป็นสิ่งที่เขาอยากให้เป็นนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่พระเจ้าหรืออะไรก็ตามนะ ในสิ่งที่คุณนับถือนั่นแหละ เขาจงใจที่จะให้เป็นอย่างนี้ เขาจงใจที่จะยกระดับโลกของเราให้มันเป็นคลื่นที่มันดีขึ้นนะคะ เพราะว่าโลกเราตอนนี้รู้สึกว่ามันจิตมนุษย์มันย่ำแย่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ การที่แบบ การที่ทุกคนต้องมาเจอสถานการณ์อย่างเงี้ย มันจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น มีความรักความเมตตาต่อกันมากขึ้น รู้จักที่จะอดทนรอ รู้จักที่จะฝึกจิตตัวเองให้แบบมีความอดทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม You deserve love คุณคู่ควรกับความรัก คุณคู่ควรกับรักที่ดีนะคะ เป้าหมายของเขาคือคุณ เขาเล็งเป้ามาที่คุณแล้วนะคะ เขาไม่อาจที่จะสนใจสิ่งอื่นได้เลยนะคะนะ คุณคู่ควรกับความรักนะคะของเขานะ First นะคะ เขาจะอ่อยคุณตลอดแหละ เหมือนจะหยอดคำหวาน อ่อยคุณตลอด เหมือนยั่วๆคุณตลอดแหละ เพื่อให้คุณยังอยู่ในชีวิตของเขา อยู่ใน อยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปอะ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ Playfulness เพราะว่าคุณทำให้เขามีความสุขที่สุดนะคะ การได้พูดคุยกับคุณ การได้รู้จักคุณ การได้อยู่กับคุณ การได้จะได้มาเจอกับคุณนั้น มันเป็นความสุขที่สุดในชีวิตเขานะคะ การได้เจอกับคุณ คือความสุขที่สุดแล้วในชีวิตของเขานะคะ อืม คุณคือความสุขของเขาอะนะคะ จะประมาณนั้นแหละนะคะ ชาวราศีกุมขานะคะ เขารักคุณที่สุดเลย รักคุณอย่างมากมาย รักจนมันเอ่อล้นนะคะ แล้วเป็นรักแท้ รักที่บริสุทธิ์ใจที่เขาจะมอบให้กับคุณนะคะ ฟ้าก็ขอให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านอุปสรรค ผ่านทุกอย่างไปให้ได้นะคะนะ แล้วมันก็จะจบแบบนี้ละค่ะ Happy Ending นะคะ มีความสุขในความรักค่ะ ชาวราศีกุม ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ